ทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆถึงสำคัญและสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ แต่ละปีเนี่ยพอใกล้จะปีใหม่ทีไร คุณก็ตั้ง New Year Resolution ไว้ซะแบบดิบดีเลย เช่น ปีนี้ฉันจะผอม ปีนี้ฉันจะอ่านหนังสือให้เยอะขึ้น ปีนี้ฉันจะเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาท แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ค่ะ ความตั้งใจดีๆเหล่านั้น มันก็อันตรธานหายไปกับสายลมดื้อๆซะอย่างนั้นเลย สุดท้ายค่ะ คุณก็กลับมาวนลูปเดิมๆ แล้วก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไกลเกินเอื้อม และมักจะจบด้วยความล้มเหลว ทั้งที่เพิ่งจะเริ่มต้นแท้ๆเลยค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เดียจะพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่โด่งดัง แล้วก็ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits ค่ะ เขียนโดย James Clear ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมอบแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังให้กับเราว่า การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการก้าวกระโดดค่ะ แต่สามารถเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆที่เราเนี่ยยินดีทำมันในทุกๆวัน และนี่ค่ะคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นแบบยั่งยืน โดยไม่ต้องปฏิวัติชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณมาเข้าใจนะคะว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้เนี่ยมันถึงสำคัญ แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ สิ่งแรกที่เดจะบอกค่ะก็คือเรื่องของพลังดอกเบี้ยทบต้นแห่งการพัฒนาตัวเองค่ะ James Clear ค่ะเขาอธิบายว่านิสัยเนี่ยมันเปรียบเหมือนดอกเบี้ยทบต้นของการพัฒนาตัวเองค่ะ คือการกระทำเล็กๆเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะไม่สำคัญนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณทำมันซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานานเนี่ย มันจะเกิดผลลัพธ์สะสมกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงเครื่องบินค่ะ ที่กำลังบินออกจากลอสแองเจลิสค่ะ เพื่อไปถึงนิวยอร์กค่ะ ถ้าเกิดว่านักบินนะคะ เขาป้อนข้อมูลผิดพลาดไปเพียงแค่ไม่กี่องศาในตอนที่เริ่มต้นค่ะ เครื่องบินลำนี้ค่ะ ก็อาจจะไปลงที่ฟลอริดาค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากนิวยอร์กเนี่ยหลายชั่วโมงเลยทีเดียว ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ การที่เราเนี่ยออกไปวิ่งแค่ 30 นาทีวันนี้ หรือว่าเราเลิกกินอาหารคลีนแค่มื้อเดียวในทุกๆวันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยฟิตขึ้น หรือว่าผอมลงเลยในวันรุ่งขึ้นค่ะ แต่เมื่อถ้าเกิดคุณเนี่ยทำเรื่องเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหากค่ะ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พอผ่านไป1เดือนค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น1ปีล่ะคะ คุณจะเห็นผลที่แตกต่างอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ ทีนี้เราต้องเข้าใจเรื่องของวงจรนิสัย 4 ขั้นตอนกันก่อนค่ะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งได้แก่ 1. สิ่งกระตุ้น 2. ความอยาก 3. การตอบสนอง 4. รางวัล ก่อนที่คุณค่ะ จะสามารถสร้างนิสัยใหม่ได้เนี่ย คุณผู้ฟังจะต้องเข้าใจก่อนค่ะว่านิสัยเนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวจะบอกว่านิสัยทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่อย่างเช่นการแปรงฟัน การขับรถ ไปจนถึงจำนวนคำที่คุณเคี้ยวอาหารค่ะ ล้วนเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ James Clear ค่ะ เขาได้อธิบายในหนังสือเล่มนี้ค่ะ บอกว่านิสัยเนี่ยมันประกอบด้วย4ขั้นตอนที่เดียกล่าวมานะคะ เดียจะอธิบายให้ลึกลงไปให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็คือตัวแรกนะคะ สิ่งกระตุ้นค่ะ สิ่งกระตุ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเห็นได้ยิน ได้กลิ่น หรือว่ารู้สึกค่ะ ที่มันกระตุ้นให้เราทำบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณค่ะเดินเข้าไปในห้องมืดๆเนี่ย คุณจะรู้สึกโดยเหมือนมีแรงกระตุ้นทำให้คุณอยากเปิดไฟค่ะ ต่อมาค่ะ ความอยาก ความอยากเนี่ยมันคือความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะบางอย่างค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างที่เดียพูดถึงเรื่องของการที่คุณเดินเข้าไปในห้องมืดๆนะคะ ความอยากก็คือความที่คุณอยากเปลี่ยนจากความมืดเป็นความสว่างค่ะ ตัวต่อมาค่ะ การตอบสนอง การตอบสนองเนี่ยคือการกระทำจริงๆค่ะ ที่เราลงมือทำ ในที่นี้ค่ะ ก็คือการที่คุณลงมือกดเปิดสวิตช์ไฟนั่นเอง ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่4คือรางวัล รางวัลเนี่ยคือผลลัพธ์สุดท้ายที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจค่ะ เช่น คุณได้เห็นสิ่งรอบตัวนะคะ ในห้องเมื่อเปิดไฟสำเร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบอีกสักตัวอย่างนะคะ เอาแบบใกล้ตัวเลยละกัน อย่างเช่นพูดถึงเรื่องของการดื่มกาแฟตอนเช้าค่ะ การตื่นนอนนะคะ มันคือสิ่งกระตุ้นค่ะ คุณอยากจะรู้สึกสดชื่น ตรงนี้ค่ะคือความอยาก หลังจากนั้นค่ะ คุณก็ดื่มกาแฟค่ะ เพื่อเป็นการตอบสนอง และรางวัลที่คุณได้นะคะ ก็คือความรู้สึกตื่นตัว พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ นี่แหละค่ะ คือหลักนะคะที่ James clear เขาได้กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้ เมื่อคุณเข้าใจวงจรนี้แล้วค่ะ คุณผู้ฟังก็จะสามารถแฮ็กมันค่ะ เพื่อสร้างนิสัยที่ดีได้นั่นเอง ทีนี้ค่ะ เดียกำลังจะบอกวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้หนังสือเล่มนี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่มีหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เดียกำลังจะบอกทั้งหมดค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณสามารถสั่งซื้อหนังสือนะคะ ได้ที่ลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อให้คุณค่ะ สามารถนำข้อมูลที่เดียกำลังจะบอกเนี่ย เอาไปใช้ได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ สิ่งที่เดียกำลังจะพูดต่อไปนี้ค่ะ คือวิธีสร้างนิสัยที่ดีและเลิกนิสัยไม่ดีค่ะ โดยมีหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญคือนะคะ 4 กฎของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะ เรามาดูกันที่กฎข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือทำให้ชัดเจนและเข้าถึงง่าย โดยข้อนี้ค่ะ ให้คุณวางสิ่งของที่กระตุ้นนิสัยที่ดีให้มองเห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ สมมุตินะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการฝึกเล่นกีตาร์ทุกวันเนี่ย แทนที่จะเก็บกีตาร์เอาไว้ในตู้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ได้บอกว่าให้คุณเนี่ยวางมันเอาไว้กลางห้องค่ะ ในตำแหน่งที่คุณสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน หากคุณอยากออกไปวิ่งในตอนเช้าค่ะ ก็ให้คุณเตรียมชุดกีฬาและรองเท้าไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนก่อนที่จะเข้านอน เพื่อตื่นมาค่ะ คุณจะได้เห็นชุดแล้วก็รองเท้าที่คุณเตรียมเอาไว้ หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเป็นคนที่ดื่มน้ำได้เยอะขึ้นนะคะ ก็แค่วางขวดน้ำไว้ในทุกที่ที่คุณสามารถมองเห็นได้ค่ะ หลังจากที่คุณวางสิ่งกระตุ้นให้มองเห็นง่ายและชัดเจนแล้วนะคะ สิ่งต่อไปค่ะ ในกฎข้อนี้ที่คุณต้องทำก็คือ ให้คุณใช้การตั้งเจตนาในการลงมือทำค่ะ ในข้อนี้นะคะ แทนที่จะตั้งใจแบบคลุมเครือว่าวันนี้ฉันจะฝึกเล่นกีตาร์ให้ดีขึ้น ให้เปลี่ยนเป็นค่ะ ให้คุณระบุเวลาและสถานที่ให้มันชัดเจนลงไปเลยนะคะ อย่างเช่น วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ เวลา 10 โมงเช้าที่บ้าน ฉันจะเล่นกีตาร์นะคะ แล้วเมื่อตั้งนาฬิกาเตือนไว้ล่วงหน้าค่ะ เมื่อถึงเวลาที่นาฬิกานั้นเตือน สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือเดินไปหยิบกีตาร์มาเล่นให้ครบ 1 ชั่วโมงค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ในเรื่องของการทำให้มันเห็นง่ายและชัดเจนนะคะ คือคุณต้องออกแบบสภาพแวดล้อมใหม่ค่ะ รู้ไหมคะว่าคนเราเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อมมากเลยนะคะ มีงานวิจัยหนึ่งค่ะพบว่าเพียงแค่เปลี่ยนจากการวางน้ำอัดลมนะคะที่วางไว้ข้างแคชเชียร์นะคะเวลาที่เราไปจ่ายเงินเนี่ยไปเป็นการวางน้ำเปล่าแทนค่ะ ก็จะทำให้ยอดขายน้ำอัดลมเนี่ยลดลง 11% และยอดขายน้ำเปล่าเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นถึง 25% ภายใน 3 เดือน ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณนะคะอยากที่จะเลิกนิสัยไม่ดีก็แค่นำสิ่งกระตุ้นนั้นออกไปจากสายตาของคุณค่ะ หรือว่าเพิ่มแรงเสียดทานเนี่ยให้มันทำได้ยากขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดคุณกลัวว่าจะมีเสียงรบกวนจากโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์นะคะก็แค่คุณนะคะถอดปลั๊กโทรทัศน์แล้วก็ปิดเสียงการรบกวนของโทรศัพท์มือถือเป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูกฎข้อที่2ของหนังสือเล่มนี้กันค่ะก็คือเขาบอกว่า make it attractive ค่ะ ทำให้มันน่าดึงดูดแล้วก็อยากที่จะทำค่ะ ในข้อนี้ค่ะ ให้คุณนะคะผูกพฤติกรรมที่คุณเนี่ยอยากที่จะทำกับสิ่งที่คุณชอบทำอยู่แล้วค่ะ หลายคนค่ะอาจจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่น่าดึงดูดใช่ไหมคะ ให้คุณลองเลียนแบบนักศึกษาวิศวกรรมคนหนึ่งค่ะ เขาเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อจักรยานเข้ากับแล็ปท็อปค่ะ และตั้งเงื่อนไขว่าจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเขาปั่นจักรยานด้วยความเร็วระดับหนึ่งเท่านั้น มันหมายความว่ายังไงคะ มันหมายความว่าเขาตั้งกฎค่ะว่า เขาจะวางแล็ปท็อปไว้บนจักรยาน และเขาก็จะปั่นด้วยความเร็วระดับหนึ่ง เมื่อเขาปั่นถึงความเร็วระดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มทำงานบนจักรยานนั้นค่ะ หรือคุณค่ะอาจจะอ่านข่าวดาราคนโปรดได้เฉพาะเวลาที่อยู่บนลู่วิ่งเท่านั้น การเชื่อมโยงแบบนี้ค่ะ จะใช้ประโยชน์จากโดปามีนค่ะ สารแห่งความสุขในสมองของเรา เพราะความคาดหวังว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย ก็เพียงพอที่จะทำให้โดปามีนของเรามันหลั่งออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ กฎข้อที่3ค่ะ make it easy ค่ะ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ การที่จะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี3วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีที่1เนี่ย ให้ลดแรงเสียดทานค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมักจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายที่สุดค่ะ หากคุณอยากอ่านหนังสือให้ได้มากขึ้นค่ะ ให้คุณพกหนังสือติดตัวไว้เสมอ เวลาที่มีเวลาว่างระหว่างวันค่ะ คุณก็จะสามารถหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านได้ในทันที หรือยกตัวอย่างนะคะ นักเขียนบางคนเนี่ยเขามีอาชีพทนายความด้วยค่ะ ที่มีงานที่ยุ่งมากเลย แต่ว่าเขาใช้เวลา 20 นาทีบนรถไฟใต้ดินทุกวันนะคะ เพื่อเขียนต้นฉบับ จนสุดท้ายค่ะ หนังสือของเขาก็เสร็จ แล้วก็ขายดีนะคะ ทำให้เขานะคะสามารถเขียนหนังสือได้ในทุกที่ที่มีเวลาว่างค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2 ให้คุณใช้กฎ 2 นาทีค่ะ เวลาที่เราจะเริ่มนิสัยใหม่ค่ะ ให้เราลดขนาดมันลงค่ะ จนเหลือแค่สิ่งที่ทำได้ภายใน 2 นาทีเท่านั้น เช่น แทนที่คุณนะคะจะบอกว่าจะอ่านหนังสือวันละ 1 ชั่วโมงค่ะ ให้คุณเปลี่ยนเป็นจะอ่านหนังสือแค่ 2 หน้า แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าจะออกไปวิ่งมาราธอนค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นชุดวิ่ง การเริ่มต้นเล็กๆนี้ค่ะ จะสร้างแรงส่งทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะทำต่อไป เหมือนคำกล่าวที่ว่าไว้ค่ะว่าเราทำน้อยกว่าที่เราคาดหวัง ดีกว่าที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่3 ทำให้มันเป็นอัตโนมัติค่ะ ให้คุณค่ะใช้เทคโนโลยีค่ะมาช่วยในการสร้างข้อผูกมัดนะคะ เช่น ตั้งค่าให้แอปพลิเคชันค่ะ ตัดเงินออมอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนออก หรือใช้แอปพลิเคชันบล็อกโซเชียลมีเดียในช่วงเวลาที่คุณทำงานค่ะ มาถึงกฎข้อที่ 4 กฎสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจในทันทีค่ะ ข้อนี้ค่ะ ในหนังสือเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยสร้างความพึงพอใจในทันทีกับนิสัยที่ให้ผลตอบแทนช้า เดียจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่านิสัยที่ดีเนี่ยมันมักจะให้ผลตอบแทนช้า แต่ว่าสมองของเราค่ะมันชอบผลตอบแทนในทันที ให้ลองเชื่อมโยงความพึงพอใจทันทีเข้ากับมันดูค่ะ เช่นคู่รักนะคะที่เขาอยากกินข้าวนอกบ้านน้อยลงค่ะ เขาตั้งกฎนี้ไว้ค่ะ ว่าพอทำได้แล้วเนี่ยเขาก็จะโอนเงิน $50 เข้าบัญชีสำหรับทริปยุโรปค่ะ การที่เขาเห็นเงินเพิ่มขึ้นในทันทีเนี่ยจะช่วยให้พวกเขามีแรงจูงใจที่จะไม่กินข้าวนอกบ้านนะคะ แล้วก็สามารถทำมันต่อไปได้ หรืออย่างเรื่องของการล้างมือค่ะ คุณหมอสตีเฟนนะคะ พบว่าการแจกสบู่พรีเมียมค่ะ ที่เกิดฟองเยอะแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยทำให้ผู้คนรู้สึกพอใจกับการล้างมือมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นนิสัยในที่สุดค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือให้ติดตามความก้าวหน้าของนิสัยหรือว่าการทำ habit tracking นะคะ ซึ่งการบันทึกนิสัยที่คุณทำได้ในแต่ละวันเนี่ย มันจะเป็นหลักฐานที่ทำให้คุณสามารถมองเห็นได้ว่ากำลังก้าวไปข้างหน้าค่ะ การได้เห็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ จะช่วยสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นที่ดีค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขามีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญ เวลาที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ค่ะ รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร เขาบอกว่าให้คุณสร้างสัญญาแห่งนิสัยขึ้นมาค่ะ หรือว่า habit contract ค่ะ โดยกำหนดผลเชิงลบนะคะ หากคุณไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือให้คุณ กำหนดบทลงโทษนั่นแหละค่ะ เวลาที่คุณไม่สามารถทำตามเป้าหมาย ตัวอย่างเช่นค่ะ การจ่ายเงินค่าปรับนะคะ ให้กับเทรนเนอร์ หากไม่สามารถติดตามการกินอาหารหรือว่าไม่ชั่งน้ำหนักค่ะ ซึ่งกลยุทธ์นี้ค่ะ เป็นการใช้พลังของความกลัวที่จะเสียหน้า และก็ความใส่ใจในความคิดของคนรอบข้างค่ะ ซึ่งมันจะเป็นแรงจูงใจที่แบบทรงพลัง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยได้ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ มันคือการเปลี่ยนที่ตัวตนของเราค่ะ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ แทนที่คุณจะโฟกัสนะคะว่า คุณอยากเลิกบุหรี่ ให้เปลี่ยนเป็นค่ะ ฉันเป็นคนไม่สูบบุหรี่ ฉันเป็นคนรักสุขภาพ แบบนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อตัวตนใหม่ของคุณมันชัดเจนค่ะ พฤติกรรมที่ดีมันก็จะแบบตามมาเอง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยหันมาใส่ใจที่กระบวนการ หรือระบบที่คุณสร้างขึ้นในแต่ละวัน เพื่อไปสู่เป้าหมาย แทนที่จะจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ปลายทางอย่างเดียวค่ะ สรุปนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย เพราะเรามีกระบวนการที่ดีต่างหาก เพราะกระบวนการที่ดีต่างหากที่จะนำคุณค่ะ ไปสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายได้อย่างแท้จริง คุณผู้ฟังคะ หัวใจสำคัญจากหนังสือ Atomic Habits คือการกลับมาใส่ใจการกระทำเล็กๆในแต่ละวัน คุณไม่จำเป็นต้องรอแรงบันดาลใจหรือว่ารอความสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่คุณถามตัวเองก่อนว่า คุณเนี่ยอยากเป็นคนแบบไหน จากนั้นค่ะ ก็ลงมือสร้างกระบวนการโดยใช้กฎ 4 ข้อนะคะ ที่เดียได้พูดถึงไปแล้วก็คือ 1 ทำให้เห็นชัด 2 ทำให้น่าดึงดูด 3 ทำให้เป็นเรื่องง่าย และ 4 ทำให้เป็นเรื่องที่น่าพอใจค่ะ โดยเลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดนะคะ เพราะเมื่อคุณค่ะมีความสุขที่ได้ทำ คุณก็จะทำมันได้อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ จำไว้นะคะว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคุณค่ะ แต่มันเป็นปัญหาของระบบ อย่ารอค่ะให้มีเวลาหรือว่าความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ มันไม่มีหรอกค่ะ จงลงมือทำทันที แม้ว่าคุณยังจะไม่พร้อมนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าพลาดเกิน2ครั้งติดกันค่ะ หากวันนี้คุณพลาด พรุ่งนี้ค่ะ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะการทำผิดพลาดค่ะ ไม่ได้ทำลายเรา แต่การทำผิดพลาดซ้ำๆต่างหากค่ะ ที่มันจะเป็นตัวฉุดรั้งเราเอาไว้ เดียวหวังว่าคุณผู้ฟังนะคะ จะได้นำเอาหลักการนี้ไปปรับใช้ในชีวิต เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ทำให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดในแบบที่คุณต้องการค่ะ หากคุณฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้รบกวนกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยกับเดียก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เดียจะเข้ามาตอบให้ในทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ